เฉียบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 5 มีนาคม 2567 อัปเดตความเคลื่อนไหว อัปเดต คิวงานลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิต คิวงานของน้องไรอัลวันนี้นะคะ ก็ถ่ายรายการ YouTube ค่ะ โพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ อย่ากลัวที่จะพูดคำว่าขอโทษ เพราะอีกฝ่ายอาจกำลังรอใช้สิทธิ์คำว่าให้อภัยอยู่ก็ได้ #ไรอัลกาจบัณฑิต #ไรอัลไมค์หมดหนี้ #ยุ้งข้าวเรคคอร์ด เป็นคำคมที่โดนแล้วก็เฉียบมากๆเลยนะคะ น้องไรอัลสุดยอดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเล็กด้วยนะคะ